นะ
แล้วกล้องพังเลยเนี่ย
พวกข้อมูลอะไรทั้งหลายยังไงไม่ช้า
จริงไหมเออ
นะครับ ก็จะไปตรวจสอบทั้งหมดเลยนะครับนั้นก็ถือว่าเราจะอายัดไว้นะครับเพื่อดูความเชื่อมโยง นะครับก็เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหายังไง
อยู่แถวนี้ก่อน ผู้ต้องหาหันหน้าได้ไหมผู้ต้องหาหันนี่ไหม
ตอนตอนที่เรา เรารู้ไหมว่า
โทษโทษผมลุกแล้วนะ
เขาถูกออกจาก รถขยะตั้งแต่ปีสี่สอง ไอ้ตอนที่เราเขาให้ออกจากพนักงานขับรถเพราะอะไร
รถส่วนตัวสี่คัน
ที่เขา เรารู้หมดเรารู้หมดเรารู้หมด
แล้วก็เครื่องเสียง
แต่ว่าคดีเนี่ย นะครับ เก่งมากนะติดตามต่อติดตามต่อติดตามต่อเพราะว่าโซนนี้ โทษทีโทษที ครับ ก็หน้าที่สำคัญประการหนึ่งของปปสนะครับคือการติดตามยึดทรัพย์จากกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด วัตถุประสงค์หลักก็คือเราจะไม่ยอมให้ผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยที่ได้เงินจากการค้ายาเป็นจำนวนมากเนี่ยเอาไปซื้อทรัพย์สินหรือว่าเอาเงินไปฟอกในลักษณะต่างๆแล้วก็นำมาซึ่งความร่ำรวยนะครับเราก็จะยึดเงินทั้งหมดนะครับยึดทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยไปตรวจสอบแล้วก็อายัดให้ตกเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักสำคัญประการหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ากลุ่มผู้กระทำความผิดอย่างเช่นรายนี้เนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำยาเสพติดทางภาคเหนือแล้วก็มาขายต่อในชุมชนต่างๆซึ่งเราคิดว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งปปส.ก็พยายามติดตามพฤติการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังมีอีกหลายโครงข่ายนะครับที่เราจะต้องดำเนินการเพราะว่ามีความเชื่อมโยงกันหมดโดยเฉพาะคลองเตยร่มเกล้าแล้วก็แถวสุวินทวงศ์มีนบุรีอะไรต่างๆเหล่านี้ส่วนหนึ่งก็เป็นแหล่งพักยาเพราะฉะนั้นเราก็จะติดตามต่อนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงใครนั้นเราก็จะดำเนินการนะครับ การดำเนินการในส่วนนี้ก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆก็มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านมีข้อมูลใดก็ขอความกรุณาได้แจ้งทางปปส.ให้ทราบด้วยครับเราก็จะร่วมงานเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องต่อไปครับ
อย่างอย่างกรณี
ต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งนะครับแม้ว่าผู้ต้องหาจะมีหมายจับแต่ว่าติดตามพฤติการก็คลาดกันหลายครั้งนะครับจนในที่สุดก็มาได้ตัวครับ
สำหรับพฤติกรรมรายนี้มันมีมียังไงฮะท่านนะ
คือสามีภรรยาเนี่ยเป็นคนคลองเตยทั้งคู่นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการจับกุมจากกองปราบมาครั้งหนึ่งนะครับก็ปปส.เองก็ยึดทรัพย์เป็นเงินสดสี่แสนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับครั้งนี้ก็จะยึดทรัพย์ต่อนะครับก็มีความเชื่อมโยงกันหมดนะครับในกลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติดเราให้ความสำคัญตอนนี้คือว่ากลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยที่เอายาเสพติดไปขายให้กับเด็กและเยาวชนในชุมชนต่างๆครับ
คือลักษณะของเขามีการมาเปิดบริษัทในเรื่องของขนส่งบังหน้าหรือว่ายังไงฮะรูปแบบ
ครับก็ก็มีความเกี่ยวพันนะครับเรื่องของใช้รถขนส่งอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นความพยายามของกลุ่มผู้กระทำความผิดที่จะหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินการก็เราก็จะครอบคลุมในส่วนนี้ด้วยครับ